เก็บอุปกรณ์ก่อน นี่หนูพุกน้อยครับ มาพันยาอยู่นี่ ว้า โอ้ย มันไม่น้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็จะพามาลุ้นบ่วงดักหนูแหละครับพี่น้อง เพราะว่าตอนดักตอนนั้นไม่ได้ถ่ายครับผม เดี๋ยวจะพามาลุ้นเลยครับ พามาลุ้นทีเดียวเลยตอนเช้า ดักไม่ดักนั่นหรอกครับ ดักหน้าปังของ เพราะว่าทำบ่วง ทำหลักบ่วงใหม่ ทำหลักบ่วงใหม่ ทำ 20 คันครับผม ทำอยู่ 20 คัน ทำใหม่ ก็เลยเอามาเปิดหมานครับผม มาลองเปิดหมานดู ดักหน้าปังเจ้าของนี่แหละครับ มารอดูรอลุ้นว่าจะคือหรือเปล่าพี่น้อง ครับผม ไม่ดักไกลเนี่ย นี่อีกคันหนึ่ง ทำเสร็จก็เลย เอ้า ติดพี่น้องเอ้ย ติด ตาย ดิน รัดคอ <laughs> มาเปิดหมานครับพี่น้อง ทำหลักบ่วงใหม่มาเปิดหมาน 20 คัน ไปพี่น้อง ไปลุ้นข้างหน้ากันต่อครับ เห็นตะลักหยึกหยึกหยึกอยู่พี่น้อง จักตัวอยู่ไหน โอ้ นู่นติดอยู่ข้างใน ออกมานี้ นี่พี่น้อง หนูท้องขาว เคาะ เคาะ เอา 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 ไปไหน เดี๋ยว พี่น้อง ไป ลุ้นกันต่อครับ พาลักลงไปอยู่ในนาเลยพี่น้อง ดูว่า พาลักลงไปอยู่ในนาเลย ดักอยู่แล้วกัน เรียงแถวกันนี่ พาลักลงไปอยู่ในนา มองเห็นแต่ไกลเลย ไป เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์การตีไปเลยนะครับพี่น้อง น่าจะใส่สวยอยู่ครับ ผมว่าแล้ว หนูพุกน้อย เก็บอุปกรณ์ก่อน นี่หนูพุกน้อยครับ มาพันยาอยู่นี่ ดูวะ โอ้ย มันไม่น้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ดูวะ เคยน้อยนี่ เปียกน้ำ <laughs> ดูวะ จะมีไปได้เลย ใหญ่อยู่ครับ เท่าๆ เนี่ย เท่าแขน สวยสวยสวยพี่น้อง ไป ลุ้นคันหน้ากันต่อนะครับ คันสุดท้ายพี่น้อง สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด ดู ติดตาย <laughs> คันสุดท้าย เดี๋ยวจัดการกับมันก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง สรุปแต้ม สาม หก หกตัวครับ ใหญ่กว่าครับ ยังเปียกเลย ตกน้ำ ก็ถือว่าหมานครับพี่น้อง <coughs> ครับผม ก็สรุปคือหลักบ่วงใหม่ 20 หน่อยๆ แหละครับ 21 21 23 ประมาณนี้นะครับ ครับผม เปิดหมานหลักบ่วงใหม่ ทำเสร็จเมื่อวานนี่แหละครับ นั่งพาไม้แล้วก็เหลา ทำเสร็จเมื่อวาน ก็เลยมาลองดักดูครับผม มาเปิดหมาน ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง หมานหมาน หกแต้ม สวยๆ ครับผม ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ได้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็คอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับ ครับผม เดี๋ยวจะได้มาฉีดยาเขาครับผม ว่าจะมาฉีดยาเขา เพราะว่าผีเสื้อเริ่มลงแล้วครับ เดี๋ยวเป็นหนอนกอครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ไปธุระต่อทางอื่นเลยครับ ครับ